วันนี้นะคะเราจะมาแชร์วิธีการไล่น้ำแมวนะคะ ไล่น้ำยังไงให้แมวไม่ตกใจนะคะ อ่า เดี๋ยวลองเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราจะเปิดไดประมาณไหนก่อนคะ เปิดความแรงของลม
ก็เอาไล่ไล่จากเบาสุดไป หาความแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับไล่จากเบอร์เบาๆไปก่อน ไล่น้ำก็
อ่า วิธีการไล่นะคะ เราจะไล่ไปไล่มา เราจะไม่จี้นะคะ เพราะว่าแมวไม่ชอบ ไล่ไปเรื่อยๆ เวลาเราไล่น้ำเราจะเริ่มจากด้านหลังก่อน อ่า เราจะเริ่มจากด้านหลังก่อนนะคะ เพราะว่าด้านหลังคือจุดที่แมวไม่เครียด จุดที่แมวเครียดคือใต้ท้องกับเท้า เพราะฉะนั้นใต้ท้องกับเท้าเราจะทำทีหลัง เราจะทำตรงจุดที่น้องแมวไม่เครียดก่อน อ่า ต่อไปเราจะไล่ตรงท้องแล้วนะคะ จุดนี้คือจุดที่น้องจะเริ่มเครียดแล้วนะคะ วิธีการจับมือเราก็จะประคองตรงคอไว้ และอีกมือหนึ่งก็จะไล่น้ำนะคะ แล้วสิ่งสำคัญเลยนะคะ ในการจับแมว เวลาเราทำแมว พยายามเอาหน้าแมวออก ไปด้านนอก แล้วก็เอาด้านหลังของแมวหันมาหาตัวเรานะคะ
อันนี้เลย อ่านิดเดียวนิดเดียว
นะคะ ไล่น้ำตรงท้อง อ่า จะเป็นจุดที่ไม่ชอบนะคะ ก็จะมีดิ้นบ้างนิดหน่อย อ่า คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ